กลับมาแล้วนะครับอยู่ในการ
เย้
volunteer กันต่อนะครับเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
เฮ้ยรีบขนาดนั้นเลย
โอ้รีบมากเลยครับ
พี่แบงค์นะโหวันนี้มาด้วยรอยยิ้มแต่ว่าจะบอกว่าท่าเดินพี่แบงค์นี่สุดยอดจริงๆนะ
เจ็บมันตึงอ่ะมันตึงมากเลย
เจ็บแต่ว่าคุ้มคุ้มคุ้มเลยเนาะไม่คุ้มเหรอ
ไม่คุ้ม คุ้มคุ้มคุ้ม
ค่ะแต่ว่าพูดมาเยอะแล้วอยากเห็นภาพบรรยากาศ
ผมเอาชัยชนะมาได้ โอ้ก็ช่วงแรกนะฮะเขาก็มากันแบบเยอะแยะมากมายเห็นบอกแฟนคลับมากันตั้งแต่
ค่ะ
11 โมง 10 โมงกันเลยทีเดียวใช่ไหม
ใช่แฟนคลับ AF นะ
แฟนคลับ AF
ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับ AF มากันเยอะมาก
ไม่ได้ส่วนใหญ่ทั้งหมดแหละเป็นของ AF หมดเลย
เฮ้ยก็มีแฟนคลับศิลปินบ้างแหม
เอาละ นะแล้วก็มีแบบว่าแฟนคลับของ VT มาพอสมควรเหมือนกันกองเชียร์ของเราก็30
กระปิดกระปอย
กว่าคน
ใช่ค่ะแต่ว่ากองเชียร์ของเราเนี่ย
นะครับ
พอ AF เข้าปุ๊บว้า
ลืมตัวไงไม่คือเป็นบอลกระชับมิตร
ลืมตัว <laughs> ค่ะ
ใครยิงเข้าก็ดีใจได้เหมือนกัน
โอเค
ไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้เรามีภาพบรรยากาศมาให้ได้ชมกันด้วย
จ้ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตัดเร็วมากนะฮะ
อืม แต่ว่าถ้าอยากดูเต็มๆเดี๋ยวมีในรายการซอกแซกด้วย
นะ ครับผมแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูกันก่อนฮะขึ้นมาเลยฮะเดี๋ยวเราจะพากเป็นช็อตๆไปเลย
มา
แฟนคลับมากันเยอะมากครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะแฟนส่วนใหญ่ก็นี่น้ำแข็ง
อ้าวน้ำแข็งโอ้ไม่น่าเลย
เฮ้ยคชา <laughs> เต๋านะคะ แฟนคลับบางคนเข้าไม่ได้ก็มาเกาะรั้วยืนดูอยู่ข้างหน้าก็เยอะเหมือนกัน
โอ้โหแฟนคลับเยอะจริงๆนะนี่ก็เจ้ครับเสียงไม่รู้เจ้พูดอะไรนะครับ
ค่ะ <laughs> นี่
พอเราให้แฟนคลับเข้ามาในงานเนี่ยเราก็เปิดขายคูปองกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะราคา199
นะครับ
บาทเท่านั้นนะก็สามารถกอดนอนตักหรือว่าจะเป็นอุ้ม
ครับผม คิดดูครับมีบัตรนอนตักนะครับแต่ว่าแฟนคลับไม่กล้านอน
โอ้โห
ให้ศิลปินไปนอนตักแทนอะไรอย่างนี้ก็โอ้โห
อ่ะ
ได้แค่กอดแค่ซบกันนะครับบางคนเขินไงเขิน
แต่จะบอกว่าแบบ AF น่ารักมากคือแบบเห็นคชากอดนะเขากอดแบบกอดเต็มๆเลยอ่ะ
ครับ
กอดแบบ
นี้เลยครับผม
ยิ้ม คชา
AF นี้ผมมาถึงสนามนะครับเขาวอร์มกันแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs> แล้วตอนที่เขาวอร์มกันแล้วเรามีกันอยู่กี่คนคะ
3มีผมครับมีอูมีพี่บาส3คนครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะแล้วตามมาด้วยมาโต้
นะ เราหล่อให้เขาตายใจครับ
ค่ะ
นี่ก่อนเกมเริ่มนะครับ
นี่ ทีม AF มีพี่บอยเป็นกัปตันนั่นเองพี่บอยพิษณุนะ
ครับ นี่ก็ถ่ายรูปกันก่อนนะก่อนที่เกมจะเริ่มนะครับ
AF รวมพลัง เออยังมาไม่ครบเลย
ครึ่งแรกนี้ต้องขอบอกว่าเราจัดเต็มนะครับ
ค่ะ
ครึ่งแรกนี้เราส่งพี่โอ๊ตครับประธานครับส่งพี่ดิวครับส่งพี่แอมมี่ครับ
ครับ
คือส่งตัวหลักมาเลยฮะพลาดตรงเดียวครับส่งพี่บาสลงไปนะครับ
<laughs> จะเห็นได้ว่าพี่บาสนะคะเล่นได้แค่
ครับผมเรา
quarter เดียวแล้วพี่บาสก็หายไปภาคบอลเลย
ครับผม มีกองเชียร์ของ V Team นะครับ นี่เราก็บังคับนะฮะให้พูด V Team ครับไม่งั้นไม่พูดนะครับ
<laughs> แต่ลูกแรกนะพี่เอมมี่ของเราก็ยิงเข้าให้กับวีทีม
แอมมี่ยิงเข้าไปฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นแท็บนะฮะกับกรีนนะเป็นนักพากย์ของเขา
นี่มีแท็บกับกีนะมาช่วยภาคบอล
ลุ้นฮะลุ้นนะฮะลุ้น นี่เป็นเต๋านะครับเต๋าที่ยิงตีเสมอครับนักเตะยอดเยี่ยมครับเมื่อวานนี้น้องเต๋า
สาว ใช่ค่ะ
โอ้โห
ยิงลูกแรกให้กับ AF เลย
จากนั้นนะฮะก็หลั่งไหลเข้ามาครับ AF ครับ
AF ก็นำค่ะ
จากวีทีมนำ 1-0 นะครับหลั่งไหลกันมา3ลูกครับ
ครับ
ครึ่งแรกก็ จบเกมไป AF นำอยู่3-1ครับ
ไม่เราให้เขาตายใจก่อน
ใช่ครับเชื่อเปล่าเวลา
ค่ะ
AF ยิงอ่ะ พวกพี่หัวเราะกันคิกคิกคิกนะ
หรอ
ไม่รู้ซะแล้วไม่รู้ซะแล้วพูดอย่างเงี้ยจริงๆเห็นไหมเห็นอู๋ก็พูดเห็นไหม
หรอ ไม่เอาจริงอู๋ไม่ได้ลงเลย
อู๋ลงไปครับนี่แหละเราส่งอู๋ลงไปครับ
แป๊บเดียว แล้วไงคะ
ก็ 3-1 ไง
อ๋อโอเค
โดน 3-1 ไง
อู๋กับพี่บาสใช่ไหม
ครับพี่บายครับนี่ก็เป็นพี่อัด
โอ้โหพี่ปาโมดปาฮานี่
เห็นไหมฮะครึ่งแรก 3-1 ครับ
ชอบมาก
ผมพูดอะไรไม่ออกครับเหนื่อย
AF จัดไปอีกหนึ่งลูก
ก็จากนั้นก็หลั่งไหลเข้ามาเลยครับ
เบนนะคะเบน
ตูมฮะ
นี่ก็ยิงไปหลายลูกเหมือนกันนะใช่ไหมคะ3 ลูก
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามีมาอัปเดตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกรายการนะครับก็จะอัปเดตของทางฝั่ง V Team ใช่ไหมครับวันนี้ผมจะอัปเดตของ
อืม F
F Team นะฮะ
ค่ะ
เต๋าครับยิงไป1ลูกครับ
ครับ
เบนนะฮะ3ลูกครับ
โอ้โห
น้ำแข็ง 1ลูกครับ
ครับ
พี่ปาโมดแสงสอนครับ1ลูกครับผม
ครับ อืม
โอ2ลูกนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีตอนยิงจุดโทษครับเดี๋ยวผมประกาศอีกทีนึงฮะ
ครับ
นี่ก็เป็น quarter ที่3ครับ
ที่3แล้ว
เพราะว่า quarter ที่ 2นะครับ
เราเริ่มตีตื้น
quarter ที่2ครับเราเห็นใน F ได้ใจครับเราลงไปปุ๊บเราตีขึ้นมาเป็น
ครับ
4-3 ครับ
อืม
พอ quarter ที่3ครับเราหลอกเขาอีก1รอบครับ
ครับ
โดนไปครับ
เมื่อกี้มีพี่แบงค์ล้มด้วย
นี่ฮะ พี่บานี้คือไม่สนใจอะไรเลยนะครับพากอย่างเดียวนะครับ
ใช่พี่บาทไปภาคตลอดเลยหนูงงเลยพี่บาทไม่ลงเหรอ
ครับพากตลอดครับ ดีแล้วครับให้เขาไม่พากครับ
<laughs> นี่ AF เริ่มมาอีกแล้ว
ตัวที่เด็ดของเรานะครับเราส่งพี่เม่นนะครับผู้จัดการทีมลงไปนะฮะ
ค่ะ
สังเกตเลยครับเกมเราจะเปลี่ยนตลอดครับ
เปลี่ยนทันทีนี่สุดท้ายก็เป็น 8-8 เสมอกันนะคะเวลาหมด
ใช่ฮะ quarter ที่4ครับเสมอกัน 8-8 ครับ
ถึงเวลาสำคัญยิงลูกโทษนี
หนานะฮะเต๋าคนแรกครับซัดเข้าไปแล้วนะฮะ
่
นี่ครับพี่ก๊อฟเยือกเย็นครับ น้องบอสครับโอ้โห
น้องบอสก็เข้านะคะพี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์สครับพี่เฟิร์สอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวจะชนคานแล้วครับ เกือบครับ
<laughs> เบ
เบนนะฮะ
น พี่เอมมี่ของเรา
โอ้นี้แอมนี่สุดยอดฮะ
ปั๊มก็เข้า
พี่โอ๊ตครับลูนี่ของเราครับนี
นี่โอ้โหดูลีลา
่โชว์หน่อย น้ำแข็งครับโอเค
โอ้ น้ำแข็งไม่เป็นไรนะ
ขอบคุณมากจริงๆฮะ
คนนี้หล่อสุด เป็นไงโดนทับเลยพี่แบงค์
เจ็บมากเลยครับ
<laughs> อ๋อที่ขาเจ็บทุกวันนี้คือโดนทับเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของทีม AF นะคะ เมื่อวานเขาจัดเต็มมาก
ครับผม
เซ็กซี่มาก สุดยอด
ไม่ต้องเห็นไหมฮะหน้าหงอยกันขอโทษด้วยจริงครับ
<laughs>
Man of the Match ครับในวันนี้น้องเต๋าครับน้องเต๋ารับไปครับ
นี่ Man of the Match นะคะ อ้า
แชมป์ครับแชมป์ครับ
ย หล่ออ่ะ
ครับผมอิงมายืนข้างทำไมครับ
เป็นคนเจอรางวัล
อ๋อเหรอครับ เว้
ค่ะพวกเราทั้งสองคนก็ต้อง
นี่เขียนสคริปต์มาจะพากนะครับพากไม่ทัน
ไม่ได้พูด ดูกันหมดเลย
โอ้โห
ก็ต้องขอบคุณน้ำแข็ง
น้ำแข็งครับเราเจอกันตอนห้องอาบน้ำแล้ว พี่ขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆ
เจ็บปวด
เห็นน้ำแข็งแบบ น้ำแข็งก็พอพี่บอกว่าขอบคุณนะน้ำแข็ง น้ำแข็งก็โหพี่ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ ก็เดินไปหาพี่เอ๋ พี่เอ๋บอกไม่เป็นไรนะ
เจ็บสัสนี่โหดูเสียงมาเลย
น้ำแข็งบอกโอ้ย
โอ้ย
น้ำแข็งพูดอะไรไม่ออกโอ้โหโอเค
สงสารน้ำแข็งเพราะน้ำแข็งเขายิงเป็นคนสุดท้ายด้วยพอดีเนาะ
ใช่ครับกระชับมิตรครับไม่ต้องคิดมากน้ำแข็ง
ค่ะไม่เป็นไร ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมี rematch นะแต่ว่าที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นนะคะก็เมื่อวานก็ได้มีการบริจาคทั้งจากคูปองนะแล้วก็รวบรวมเงิน
ครับผม คูปองครับ
5,000 บาทจากสหมงคลฟิล์มนะคะก็ที่เขามามอบให้เราตอนวันเกิด
ครับผม
Channel V Thailand
ใช่ ครับเราขายคูปองได้นะครับ 29,730 บาทนะครับแล้วก็ได้จากสามมงคลฟิล์มครับจากภาพยนตร์เรื่องชัมบาลาครับ
ภาพยนตร์ ใช่ค่ะอีก 5,000 บาทนะคะยอดรวมทั้งหมดเป็น
5,000 บาท นะฮะ
34,730 บาทนะคะแล้วก็มอบให้กับมูลนิธิสร้างสรรค์เด็ก
ถูกต้องครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับวันนั้นคุณอเนกเพิงสงเคราะห์ครับรวมถึงน้องๆก็มารับเงินบริจาคไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่น้องๆมาดูบอลกับเราด้วยค่ะ
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากๆครับ
เยี่ยมมาก
สนุกสนานจริงๆครับในวันนั้นนะฮะ
ๆค่ะ
โอ้โหเสมอกัน 8-8 นะชนะจุดโทษไปก็
13-12
ครับผม
ค่ะ
แหม
จริงๆอยากให้มีรีแมชนะ
จะดีเหรอครับ AF เขาไหวไหมครับ
มีพี่แมงอยากแข่งกับ
ผมว่าในแฟนเพจเขาด่าผมแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้
<laughs>
<laughs> ผมขี้โม้มากเลยครับเนี่ย
เห็นด้วยล้อเล่นล้อเล่น
หน้าที่การงานผมเกือบหลุดไปเลยครับ
<laughs>
ต้องขอขอบคุณพี่บีนะฮะจากวอร์เนอร์ครับ
ค่ะใช่มาพลิกเกมของเรา
ครับผม
มีพี่แมงอยากมีแบบอยากแข่งกับทีมไหนไหมแข่งกับใครเป็นพิเศษ
ก็ได้หมดนะครับทั่วประเทศนี้ครับ
โอ้โห จ้ารีซอร์
ไป พี่โอ๊ต พี่บี
อืม
พี่เดลิชแมนทอย
อืม
ไหวไหมพี่ ต้องคุยกับพวกเราก่อนไง
ได้ได้ได้แต่ยังไงแน่นอนเดี๋ยว
ต้องคุยกับพวกเราก่อน
Channel V Thailand ของเราก็จะมีกิจกรรมการกุศลดีๆจัดขึ้นต่อไปอีกแน่นอนนะคะก็
ครับผมนะก็
SMS วันนี้เลย
ครับผม
ส่งมาเยอะๆว่าอยากให้ Channel V Thailand ของเราเนี่ยจัดกิจกรรมการกุศลดีๆอะไรขึ้นอีกนะก็ 4221441 ค่ะ
นะครับ ครับผมบางทีอาจจะส่งมาแบบว่า เป็นกีฬาชนิดใดแข่งกับใครก็ได้ด้วยนะครับได้หมดเลย
จริงๆอยากให้จัดเป็นกีฬาสีเลยอ่ะมีแบบทุกประเภทอ่ะมีแบบแบดมินตันว่ายน้ำ
เยอะเยอะไปแล้ว
วิ่งอ้าวเหรอ
ไม่เหนื่อยเหรอ
คนจัดเหนื่อยเหรอ
จะเล่นอะไรเนี่ยจะเล่นอะไร
เปตอง
จะเล่นเปตอง ที่พูดมาว่ายน้ำเล่นเปตอง
หนูเล่นเป็นอ่ะ
โอเคส่งเข้ามาเยอะครับทาง SMS ครับ 4221441 ก็ถ้าใครนะอยากจะติดตามภาพนะครับเตะแหลกแหกจอดำแบบเต็มๆครับในรายการซอกแซกครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีครับผมถึง2เทปด้วยกันครับเป็นภาพบรรยากาศแบบเต็มๆเลยครับ
เต็มเต็ม เต็มเอียด
ครับผม
ค่ะ
โอเคฮะแต่ว่าตอนนี้ครับเราไปชมมิวสิกวิดีโอครับเราบอกไว้แล้วฮะถึงว่าเราจะชนะครับมิวสิกวิดีโอของ AF เราก็ยังเปิดให้อยู่ ครับผมเรายังเปิดให้อยู่นะครับ
ค่ะ โอเค
เอาใจเจ้เขาครับสำหรับหนุ่มคนนี้
Man of the match
ที่จริงนะครับเต๋านะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ได้ครับตั้งแต่ยอดเยี่ยมครับ
อย่าพูดอย่างนี้เซ่อย่าพูดอย่างนี้
<laughs> ไม่คือเต๋าเป็นขวัญใจไงเป็นแรงโหวตครับแต่ว่าเขายิงลูกแรกจุดโทษเขายิงเข้า
ค่ะ ใช่เขาก็เล่นดี
เล่นดีเล่นดี
อันนี้คือเป็นตามคะแนนโหวตจริงๆ
จริงๆเลยครับจริงๆเลย
จริงๆ
ครับผมจริงๆเลยแหละ
จริงๆ ค่ะจริงๆจ้ะ
คือตั้งแต่ตี 3เนี่ยเต๋าแหละเต๋ามาตั้งแต่ตี 3ละ
ตี 4ก็เต๋าตี 5ก็เต๋า
ตี 4เต๋า 5เต๋า
ยังไม่ได้เตะนะ
จนบ่าย 4:30เนี่ยยังเต๋าอยู่ สุดท้ายก็เต๋าแล้วครับได้ไปฮะ
โอเคโอเค เพราะว่าเต๋าคนเดียวแล้วกัน
เต๋าครับ
พอเธอคนเดียวนะคะ
โอเคฮะไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ช่วงหน้ากลับมาเจอกันต่อเชียร์ลีดเดอร์ครับผมที่เด็ดเลยฮะ
ค่ะ เหรอ
ใช่
พอเธอคนเดียวจากเต๋าค่ะ
ก็ไม่เคยเจอความรัก
กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่3แล้วนะคะกับรายการจิตอาสาดีๆแบบนี้
ครับ
We Volunteer ค่ะ
ครับผมช่วงนี้ครับเราจะพูดถึงเกมการแข่งขันเมื่อวาน
ค่ะ
นะครับผมเราก็พูดอย่างต่อเนื่องเลย
ดุเดือดเผ็ดมันมาก
ครับผมช่วงที่แล้วก็พูดกันไปแล้วนะว่ามีใครยิงกันบ้างนะ quarter 1 ถึง 4ครับ
ค่ะ
ผลสกอร์เป็นอย่างไรแต่ว่ามาถึงช่วงนี้ครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกำลังใจของนักกีฬาต้องมาจากเชียร์ลีดเดอร์ครับ
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะและสิ่งที่ทำให้ทุกคนหยุดมองได้นะคะทั้งสนามเลยนะคะก็คือ Cheerleader AF ค่ะ
น้องอิงครับ พูดไปเลย ต้องแต่ AF นะ AF ครับผม
คือพูดจริงๆอ่ะคือเขาคือ
เล่าหน่อยอิงเมื่อวานนี้เป็นไงบ้าง
โหคือ AF เต้นเราอิงยังแบบอ้าปากค้างอ่ะคือของเขาแบบ
ไม่ของเราก็ด
เหมือนของเราก็ดีแต่ของเราจะเป็นสไตล์แบบว่าน่ารักน่ารักแต่ว่าของ
ี
AF นะคะเขาก็มีแบบเหมือนได้ซ้อมกันมานานด้วยแหละแล้วก็
ของเรา 16 ปีเราก็ต้องเต้นอย่างนี้สิเราก็ดูน่ารักน่ารัก16 ปีไง
โอเค ของเขาจัดเต็มเพราะอย่าง AF เนี่ยตอนอยู่ในบ้านเขาก็สอนเต้นกันมาเนาะ
กังน้ำสาย
มีกังนัมสไตล์มีไมบอยคือเซ็กซี่มากพี่แบงค์
ครับผมพี่ดูอยู่ครับข้างหลัง
คือ ค่ะ พี่ดูอยู่ข้างหลังแต่โอ๋วิ่งมาเลยพี่โอ๋วิ่งมาเลย
พี่ นี่ช็อตนี้ครับ
แต่ว่าทีมวีทีมของเราก็มีไฮไลท์เด็ดมี3คนนะคะก็อย่างที่เห็น นะมาช่วยวีทีมของเรา
ครับผมมีโปริโกะครับ
ค่ะ พี่เอิญ
เออร์ลี่ครับแล้วก็
พี่โมนะคะ
โมปี้ครับ
โมปี้อุ้ยโมปี้คืออะไร
ฉายาไงโปริโกะไงเออร์ลี่โมปี้ไง
<laughs> อ๋อเหรอ นี่ วีทีของเราก็น่ารักกันไปนะส่วน
ของเราก็ก้าวเข้าสู่วัย16ก็ต้องน่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะก็
เมื่อวานนี้นอกจากที่จะมีโชว์พิเศษนะครับเป็น Pom Pom Girl แล้วเนี่ยทาง
ค่ะ
AF เขาก็มีโชว์ร้องเพลงด้วย
ใช่มีพี่นัทจากดาทรนะมาร้องเพลงคู่กับพี่แอน
นะครับ
AF6 ด้วย
นะครับผม
ค่ะ มีอีกหลากหลายคน
มาร้องเพลงคิดถึงดังๆนะครับรวมทั้งปิดท้ายด้วยหนึ่งคำที่รอนะครับ
ค่ะ นี่นี่นี่กางเกงแดงพี่นัท
โอ้โหพี่นัทครับ เต็มที่ครับ
จัดเต็ม คนกรี๊ดสนั่นลั่นเมือง
โอ้โห
<laughs>
ใส่กางเกงแบบพี่นัทนี่จะเป็นยังไงเนี่ย
อย่าเลยพี่แบงค์นะ
จะเป็นยังไงเนี่ย
พอเถอะนะไม่ต้องใส่กางเกงแบบนั้นหรอก
โอ้โห โอ้โหเมื่อวานนี้สนุกมากๆนะ
สนุกค่ะสนุกก็คือ
เป็นไงเชียร์ลีดเดอร์ทีมเรามีเต้นเพลงอะไรบ้างเรา
มีไก่ย่างถูกเผา แล้วก็มีซูซ่า
เออเออ
แล้วก็มี Channel V น่ารัก
เออ
แล้วก็มี We Will Rock You
เออเออเออ
ค่ะ
ครับผม
ก็เต้นวนอยู่แค่นี้ <laughs> ไม่เรามีกังนำสไตล์แบบเบาๆ แล้วก็มีเพลงวีดบูมด้วย
ก็สนุกสนานกันไปนะขอบคุณมากๆนะฮะทาง AF นะครับผมทั้ง
ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
AF7 แล้วก็ AF8 นะครับผมมาเขาจัดเต็มนะเขาเปลี่ยนชุดกัน 2-3ชุดนะครับ
จัดเต็มกระโปรงเขาแบบโอ้โหสีเหลืองแล้วก็แบบเสื้อเขาแบบว่าเซ็กซี่อ่ะคือเต้นแล้วแบบ
เชื่อว่านักเตะวีทีมนี้ คนละมุมนะครับ
คือเอาง่ายๆนะอู๋อ่ะ
ผมนั่งดูครับแต่ละคนก็ไม่มองเกมไม่คุยเรื่องเกมการแข่งขันอะไรกันเลยนะฮะ
อู๋อ่ะอยู่ดีๆโผล่มาจากไหนไม่รู้อิงอยู่ทางนี้อู๋มาอยู่นี่แล้ว
โอ้ไม่เท่าไหร่ครับพี่บาสครับ ประจำการเลยครับ
อยู่ตรงนั้น
พี่บาสนะฮะขอบอกว่าประจำการ
ภาคบอลทันทีคือจริงๆตอนแรกตกลงกันคือพี่บาสเนี่ยไม่ใช่เป็นคนภาคบอลนะ
ไม่ใช่ครับ
อิงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่บาสถึงมาภาคบอล
เขาก็เอาไปภาคของเขาครับคือเขาอยากวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละครับเขาไม่อยากไปไหน
ค่ะ เข้าใจ แล้ว ค่ะก็สุดยอดจริงๆก็ประทับใจนะจนสุดท้ายก็
<laughs> โอ้
AF ทีมก็ได้ถ้วยเชียร์ลีดเดอร์ไป
ครับผม
คอยรวมทั้งกองเชียร์ด้วย
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากๆนะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ประทับใจครับเป็นวันเกิดครบรอบ
ประทับใจเหมือนกัน
16 ปีของเชียร์ไทยแลนด์ที่ผมไม่มีลืมเลยครับไม่มีวันลืมเด็ดขาด
ค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าพรุ่งนี้นะเราจะมีภาพบรรยากาศแบบเมื่อกี้เป็นแค่ภาพนิ่งพรุ่งนี้จะมีคลิปการเต้นการแสดงแล้วก็โชว์ต่างๆเนี่ย
โอ้โหพรุ่งนี้นะ
มาให้ดูพรุ่งนี้ต้องดูรายการของเราให้ดีๆนะคะ
เราแบบต่อเนื่องเลยนะ
ใช่
พรุ่งนี้ก็จะเห็นแบบน้องอิงเต้นนะครับ ทีมปอมปอมเกิลส์ของเรา
<laughs> ขอย้ำให้ดูพี่เอิญดีกว่า
ใช่ไหม
พี่เอิญนี่แบบสุดยอดอะฉีกขากระโดดโลดเต้นแบบว่ามหัศจรรย์มาก คิดว่าเธอไปเรียนบอลเล่มา
เมื่อวานนี้ใครไปทักปากเขานะครับเขาผ่าตัดปากนะครับนะครับ
เขาปากเหมือนแองเจลิน่าโจลี่ปากบวม
อ๋อ เขาจะไปทำปากกระจับเขาบอก
ปากกระจับคืออะไร
ลูกกระจับอะกระจับอะกระจับนักมวยใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรของพี่แมงอ่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอนึกว่ากระจับนักมวย
หนูไม่เข้าใจ
โอเค
อ่ะ
มาไปติดต่อพี่เอิญ
ค่ะได้อยากรู้ว่าพรุ่งนี้เด็ดขนาดไหนเนี่ยต้องติดตามชม
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ โอ้โหทั้งของ AF ทีมแล้วก็ V ทีมด้วยใช่ไหม
ขอให้ดู AF เป็นหลัก
โอเคครับเดี๋ยวไงมาติดตามภาพบรรยากาศในวันพรุ่งนี้ครับอย่าลืม
ค่ะ
SMS ครับอยากให้ V ของเราครับจัดกิจกรรมการกุศลอะไรอีกนะฮะทาง SMS ครับ 4221441 ครับผม
ส่งมาเลยนะคะเพราะวันนี้มีของรางวัลมอบให้ด้วยนะเป็นบัตรทั้งเล่นไอซ์สเกต
น้องคาราโอเกะครับยมโบลิ่งครับจากบลูโอนะครับพร้อมทั้งซีดีจากกรีมอบให้ด้วยครับ
ค่ะ โอ้อยากได้อ่ะ รีบส่งเข้ามาเดี๋ยวช่วงท้ายมาแจกกันนะคะส่วนตอนนี้นะมีมิวสิกวิดีโอจากหนุ่มคนนี้ที่เขาก็มาร่วมสร้างสีสันในงานเมื่อวานกับเราด้วยนะคะ
ครับผม
พี่นัทศักดาเนาะศักดาธรนั่นเองกับหนึ่งคำที่รอ
ไปชมครับ
<coughs>
Turn it up, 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 up. DJ, turn it up.